สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลสวิเนมครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมปี 2568 ครับนี่จะมีอยู่ 3 คู่ 3 มุมนะสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นอาเซียนคัพ U23 ครับฟิลิปปินส์พบ U23 พบกับไทย U23 ครับในเวลา2ทุ่มตรงครับคู่ต่อมานะครับฟินแลนด์ไวคาลิกาครับกานิตันเฮลซิงกิพบกับ HJK เฮลซิงกิครับในเวลา5ทุ่มตรงครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นสวีเดนออฟเฟนส์คานครับเอสบอกพบกับ IFK โกเตบอกครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
คู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน U23 ครับระหว่างฟิลิปปินส์พบกับไทยครับชิงแชมป์อาเซียน U23 คู่ชิงอันดับที่ 3 ที่น่าสนใจอย่างฟิลิปปินส์เตรียมเปิดศึกรับกับช้างศึกจูเนียร์ไทยเกมนี้ทั้ง2ทีมต่างต้องการชนะเพื่ออันดับที่ 3 เป็นรางวัลปลอบใจหลังจากพลาดโอกาสในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับผลการเจอกันทั้ง2ทีมเกิดขึ้นในรายการ AFC U23 เอเชียนคัพเมื่อเดือนกันยายนปี 23 ครับโดยไทยเป็นฝ่ายเปิดเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้5-0ครับในการเจอกันในปี 2015 ก็เป็นไทยที่เอาชนะไปได้5-1ครับชอบที่ทางฝั่งฟิลิปปินส์นะครับคาดว่าฟิลิปปินส์จะจัดชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อหวังทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อหวังเก็บ3อันดับครับโดยข้อมูลยังไม่มีระบุไว้ครับส่วนที่ทางฝั่งทีมชาติไทยนะครับเช่นกันเลยครับจะส่งชุดผู้เล่นเพื่อประสานทดลองทีมใหม่ให้กดอากาศผู้เล่นคนอื่นได้ลงสนามบ้างครับหลังจากได้ลงเล่นมาอย่างต่อเนื่องฟอร์มล่าสุดนะครับฟิลิปปินส์ U23 นะครับบุกไปแพ้เวียดนาม U23 1-2 ในรายการชิงแชมป์อาเซียน U23 ฟอร์มเมื่อกี้อยู่ชนะ3เสมอ0แพ้3ฟอร์มโดยรวมแล้วยังไม่คงเส้นคงวาครับแต่ก็แสดงให้เห็นถึงการเก็บชนะได้ครับไทย U23 ครับเกมล่าสุดบุกไปเสมออินโดนีเซีย1-1ครับในรอบชิงชนะเลิศศึกชิงแชมป์อาเซียน U23 ฟอร์มของเกมล่าสุดชนะ1เสมอ2แพ้3โดยรวมแล้วรายการนี้มีผลงานดีชนะมา2เกมติดและเสมอมา2เกมติดแพ้ไปถึง7เกมจาก4เกมหลังสุดอย่างไรก็ตามครับพวกเขายิงประตูได้6เกมจาก9เกมฟอร์มโดยรวมยังไม่น่าประทับใจและมีปัญหาในเกมการเก็บชัยชนะครับในวันนี้ครับฟิลิปปินส์ต้องการอันดับที่3จบสกอร์ด้วยผลงานที่น่าพึงพอใจแม้จะเป็นรองไทยอยู่มากแต่เกมนี้ครับว่าเล่นอย่างรัดกุมเราจังหวะโต้กลับหาที่ไทย U23 พลาดการเข้าชิงคงต้องการคว้าอันดับที่3เพื่อเรียกศรัทธากลับคืนมาพิสูจน์ให้เห็นว่ายังคงเป็นทีมชั้นนำในภูมิภาคเกมนี้ครับว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลและบุกเข้าใส่ครับเนื่องจากมีคุณภาพผู้เล่นเหนือกว่าส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยเน้นเกมรับหวังสร้างสะพายอย่างไรก็ตามครับด้วยสถิติการเจอกันที่ผ่านมาความมุ่งมั่นของไทยโอกาสที่ไทยจะคว้าชัยมีสูงมากครับก็ครับฟิลิปปินส์ U23 แพ้ไทย U23 0-2 ครับสนุกต่อไทย U23 ครับสักครู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลไวเคาลีกาครับระหว่างกาเนซ่าเฮลซิงกิพบกับ HJK เฮลซิงกิครับไวเคาลีกาฟินแลนด์คู่น่าสนใจระหว่างกาเนซ่าเฮลซิงกิเปิดบ้านและการมาเยือนของ HJK เฮลซิงกิเกมนี้เจ้าบ้านกาเนซ่าเฮลซิงกิต้องการ3แต้มเพื่อขยับลำดับขึ้นไปสู่กลางตารางส่วนทีมเยือนอย่าง HJK เฮลซิงกิที่รั้งอันดับที่4ต้องการชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจากฝูงลุ้นเบียดขึ้นไปอยู่ในโซนหัวตารางต่อไปครับว่าเจอกันนะครับจากเกมล่าสุดทั้ง2ทีมเจอกันกาเนซ่าเฮลซิงกิบวกชนะ HJK เฮลซิงกิได้1-0ครับเมื่อเดือนเมษายนปี 25 ในรายการไวเคาลีกาและก่อนหน้านั้นเดือนมกราคมปี 25 ก็เคยชนะ HJK เฮลซิงกิในฟินแลนด์ลีกครับด้วยสกอร์เดียวกันเลยครับถ้าแนวฝั่ง กานิตันเฮลซิงกิครับจูซี่เลปาลาติกุนซือของกันซันเฮลซิงกิเกมนี้มีตัวของมาเชโลคอสตาที่มีการบาดเจ็บส่วนผู้เล่นรายอื่นเนี่ยพร้อมลงสนามครับถ้าว่าเราจะมาในระบบ 4-4-2 ครับแดนการใช้งานตัวของมาเตียริตารีอาเมนคาบาชิเยฟเกนีบาชิกลอฟแล้วก็เอ็ดมุนอาโกเมนซาโดยมีทีมวาลินันแล้วก็ดิกริชฮับสตัตเป็นคู่กองหน้าและสองเกมนี้ครับถ้าที่ฝั่ง HK เฮลซิงกิครับยังไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับถ้าว่าทั้งหมดจะมา 4-3-3 ครับในการใช้งานตัวของจอร์จอสคาโนปรอสครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์ริงลูคัสรินแมนในรู้จะวางเบนจี้มิเชลติมูพุกี้แล้วก็ซันเตรีออสติกาและสองเกมนี้ครับเพราะสุดท้ายครับกานิตันเฮลซิงกิอันดับที่7เกมล่าสุดเฮลซิงกิบุกไปแพ้กับ HK ชนะโจแอน1-3ครับฟอร์มเกมสุดรวมด้วยกันชนะ1เสมอ3แพ้2ฟอร์มเกมสุดชนะ1เสมอ3แพ้2เช่นเดียวเลยครับฟอร์มโดยหรือว่ายังไม่คอนเซ็ปต์ของวามีปัญหาในเรื่องเกมรับครับ HK เฮลซิงกิอันดับที่4เกมล่าสุด HK เฮลซิงกิบุกไปเสมออาดา0-0ครับในรายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับฟอร์มเกมล่าสุดรวมด้วยการชนะ3เสมอ1แพ้2ส่วนฟอร์มของเกมในลีกล่าสุดชนะ4แพ้2ชนะ2ทีมติดต่อกันแล้วครับในเกมลีกยิงตัวได้3เกมติดครับฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่าแข็งแกร่งและพร้อมไปลุ้นพื้นที่ยุโรปและแชมป์ในวันนี้ครับกานิสตันเฮลซิงกิต้องการ3แต้มเพื่อขยับอันดับขึ้นไปเลยเกมนี้พวกเขาเล่นในบ้านนะครับซึ่งเป็นจุดที่พอจะสร้างผลงานได้ดีกว่าเกมเยือนอย่างไรก็ตามครับด้วยเกมรับพวกเขายังเป็นจุดอ่อนที่น่ากังวลโดยมีผู้เล่นอย่างมาเชโลคอสตาที่บาดเจ็บอยู่ทำให้ความแข็งแกร่งลดลงครับอาจจะเน้นการตั้งรับและรอสวนกลับเร็วเป็นหลักครับขณะที่ HK เฮลซิงกิซึ่งมีอันดับและขุมกำลังที่เหนือกว่าครับต้องการชนะเพียงรักษาการลุ้นแชมป์และฟอร์มในลีกพวกเขายอดเยี่ยมนะเพิ่งจะสะดุดแพ้ในเกมยุโรปและมีเตมูพุกี้ครับเป็นตัวอันตรายในแนวรุกที่พร้อมทำตัวได้ตลอดเกมนี้ครับว่า HK เฮลซิงกิเป็นฝ่ายครองเกมและบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องส่วนกานิสตันเฮลซิงกิได้จะเน้นเกมรับและหาโอกาสโต้กลับครับส่วนครับกานิสตันเฮลซิงกิแพ้ HK เฮลซิงกิ0-2ครับฟนอลต่อ HK เฮลซิงกิครับสรุปสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลออสเวนคานระหว่าง F บอกพบกับ IFK โกเตบอกครับออสเวนคานสวีเดนคู่น่าสนใจระหว่าง F บอกเปิดบ้านและการมาเยือนของ IFK โกเตบอกเกมนี้เจ้าบ้าน F บอกต้องการ3แต้มเพื่อขยับอันดับขึ้นสู่กลุ่มหัวตารางและลุ้นพื้นที่ยุโรปขณะ IFK โกเตบอกครับเกมเยือนต้องการชนะเพื่อแซงขึ้นไปในตารางคะแนนและลดช่องว่างระหว่างเกมยุโรปเช่นกันเลยครับผลการเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดทั้ง2ทีมในศึกออสเวนคานเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมปี 25 ทางด้าน F บอกบุกไปชนะ IFK โกเตบอกได้ถึงถิ่น2-1ครับผู้ร่วมเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ย F บอกทำผลงานได้ดีกว่าโดยชัดเจนโดยเก็บชนะไปได้4เกมและเสมอ1ครับทางนี้ฝั่งเอลบอกครับออสการ์ฮิยามาครับกุนซือของเอลบอกเกมนี้ไม่มีตัวของมัคคอมนิวสันผู้รักษาประตูแล้วก็นิโน่ชูเกรกองหน้าที่มีการบาดเจ็บครับตัวจะมาในระบบ3-4-3ครับในการใช้งานตัวของเบรดฟอร์ดเซเนรีเวเดสันโอริเวล่าเจนโทมัสเซนแล้วก็นิคลัสฮันครับในรุกจะวางอารีซิกเกอร์ปาสันแล้วก็เทรเลอร์ซิลเวอร์โฮมสุดท้ายก็เฟเดริกรีเลอร์ไล่ล่าสกอร์เกมวันนี้ครับถ้าที่ฝั่ง FK โกเตบอกครับสเตฟานบิลบอนกุนซือของ IFK โกเตบอกเกมนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าทั้งหมดจะมาในระบบ 4-3-3 ครับในการใช้งานตัวของโครไบทอร์สันเดวิดคอเยอร์ครูสแล้วก็โทไบอัสไฮ ครับแนวรุกจะวางเซบาสเตียน คริเมนเซน แม็กเฟรนเกอร์ แล้วก็ไซดูอาริมูและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับเอลฟ์บอกอันดับที่ 6 เกมล่าสุดเอลฟ์บอกบุกไปแพ้เยการ์เด้น0-1ในศึกออฟเวนการฟอร์มเกมสุดชนะ2เสมอ1แพ้3เสียตัวมา 3 เกมติดและฟอร์มในบ้านไม่ชนะมา 3 เกมติดฟอร์มโดยรวมแล้วยังไม่คงเส้นคงวาครับมีปัญหาเกมรับและฟอร์มในบ้านน่ากังวลมากครับ FK โลโกเตบอกครับอันดับที่ 7 เกมล่าสุดตารางคะแนนรวมบุกไปชนะเกมล่าสุด IFK โกเตบอกบุกไปชนะ IK Sirius FK 1-0ครับในศึกออสเวนคารฟอร์มเกมสุดชนะ4แพ้2ครับยิงประตูมา 3 เกมติดฟอร์มโดยรวมถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีขึ้นครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่แข็งแกร่งมากแล้วนี้ครับเอลบอกต้องการ3แต้มเพื่อรักษาตำแหน่งพื้นที่ในกลุ่มของตารางคะแนนแม้ฟอร์มในบ้านช่วงหลังจะไม่ดีนะครับโดยแพ้มา 3 เกมติดในรังตัวเองแต่ฟอร์มพวกเขามุ่งมั่นที่หยุดสถิติไม่น่าพึงพอใจนี้ได้ครับว่าเอลบอกน่าจะพยายามเปิดเกมรุกเพื่อคว้าชนะในบ้านส่วน IFK โกเตบอกต้องการชนะเช่นกันเพื่อขยับระดับขึ้นแซงคู่แข่งและเกาะกลุ่มลุ้นพื้นที่ยุโรปจุดเด่นพวกเขาคือฟอร์มการเล่นนอกบ้านที่แข็งแกร่งและสีกันยิงประตูอย่างต่อเนื่องทีมเยือนน่าจะอาศัยเกมรับที่แน่นรอจังหวะโต้กลับเร็วเพื่อทำละลายคู่แข่งครับเกมนี้เขาว่าเป็นการวัดระหว่างสถิติการเจอกันหลัง F บอกที่ทำได้ดีกับฟอร์มการเล่นของ IFK โกเตบอกที่แข็งแกร่งเกมเยือนแม้ F บอกจะมีปัญหาในฟอร์มเกมในบ้านแต่แรงจูงใจด้วยความเรียกมันความมั่นใจกลับคืนมาและสถิติ A to S ที่เหนือกว่าทำให้พวกเขาเบียดเอาชนะไปได้ที่สุดครับสกอร์ได้ครับเอลบอกชนะ FK โกเตบอก2-1ครับสนมต่อเอลบอกครับและสการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากวันนี้ครับใครที่ชอบเป็นกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกผมในการวิเคราะห์วันนี้ก็ขอจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม